อะไรเนี่ย โหมันมาแล้วมันมาแล้ว
มีไฟไหม ลงมาลงมา
เฮ้ยมันมาเร็วมาก ใช่แล้วเนี่ย
ขี่รถไหมอ่ะ ไม่มีเสียงรถด้วย
ใช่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 
มันลงตู้
มีกับเบิดไหม
มีอยู่
น็อก
ฟังเหรอ
เพื่อนมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
อยู่ตรงประตูฝั่งขวามืออะ
ใช่
อยู่ข้างนะไม่ได้อยู่ข้างนอก น่าจะมี
ชาร์จไหมอ่ะ
มันถอยมันถอย มีตัวเพิ่มไว้นั่น
โห หนูอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่ถอย ถ้ามันอะไรก็ยิงมาเลยพี่มีคน
ข้างหน้าพี่เหรอ
ใช่
พี่ชุบแบบไหนให้หนูอ่ะ โอเคมีปืน บวกไหม
บวก
มันอยู่ชั้นสองชั้นสอง อย่างมัน
มันโดด
เนี่ย
ไม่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 ได้ยินผิด
เฮ้ยมีตัวฝั่งซ้ายมือเรา
มันน็อกบนบ้านน็อกเข้าไปเก็บของเลย
Double kill.
ก่อนที่ซ้ายมือจะมา ขึ้นมาละ N345 น็อก
อยู่บนหลังคาเหรอวะหรือว่าอยู่บนบ้าน
Triple kill.
อุ้ยหลัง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  หลัง หลัง
โอ้ย